เปลี่ยนหัวเทียนเป็นเอ่อ Gixxer แอล แปด
หกห้าศูนย์ เอฟ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ราคาแสนสี่ผมมองว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนัก เจ็ดสิบห้า นะ กับ หกห้าศูนย์ Dimension ก็จะประมาณนี้นะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wee Thailand นะ วันนี้ผมอยู่กับน้องดีนะ ซี บี หกห้าศูนย์ รถตัวนี้เป็นปีอะไรปี สิบหก ป่ะโครงแดงแบบนี้
ใช่ปีสิบ
อ๋อ ปี สิบหก โดนมาเท่าไหร่ดีกว่า ถามหน่อย
แสนสี่
แสนสี่ หกห้าศูนย์ เอฟ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ราคาแสนสี่ผมมองว่าน้องเพิ่งเป็น beginner เลยป่ะ เพิ่งมาขับบิ๊กไบค์คันนี้คันแรกที่เป็นบิ๊กไบค์จริงๆ
อืม
ก่อนหน้านี้ขับอะไรอะ
เอ็ม ที หนึ่งห้า
เอ็ม ที หนึ่งห้า นะ เป็นเอ่อ Naked นะ โอ้โห ก็ยังคงอยู่ใน Naked ทำไมไม่มีแววจะไปสปอร์ตเลยเหรอ
ไม่ชอบขับในกรุงเทพ
ไม่ชอบ อ๋อ ใช้ในเมืองนะ traffic หนาๆ ก็เล็งเป็น naked ดีกว่านะ โอเค รถคันนี้แต่งอะไรมาบ้าง น้องดีนเข้าเฟรมหน่อย เข้ามาตรงนี้หน่อย เข้าเฟรมมาหน่อย โอเค แต่งอะไรไปบ้าง
เอ่อ
พูดเลยพอจำได้ไหม
ก็เปลี่ยนท่อมา
ท่อ ท่อเป็นแบรนด์ไทยธรรมดาปะหรือแบรนด์อะไรเอ่ย
ใช่แบรนด์ไทยน่าจะเป็นแบรนด์ไทย
อ๋อ แบรนด์ไทยนะ เรามาดูท่อเป็นคาร์บอนนะ เพจก็หลุดออกไปนะ แกะเพจออก <laughs> คอท่อนี่น่าจะเป็นอ่อสามนิ้วนะ
ครับแกะออก
มองจากสายตาคิดว่าคอท่อสามนิ้ว slip-on สามนิ้วนะ ติ๊กเกอร์ขอบล้อนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะ ก็รวมๆไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคน มีมือเบรก มือเบรกแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์เนาะ มือคลัตช์นู่นนี่นั่น กันรอยถังฝาถัง ธรรมดาทั่วไปสเต็ป ก็มีการถอดพักเท้าเพื่อให้มันสปอร์ตขึ้นด้วยนะทุกคน แต่ไฮไลท์ของคันนี้นะอยู่ที่อะไรเอ่ย shifter
Quick Shifter
ของอะไร
อาร์ เค เอช
อาร์ เค เอช น้องเป็นลูกครึ่งนะ ลืมบอกไปน้องเป็นลูกครึ่ง อ่า ลูกครึ่งอะไรนะ
Swiss ครับ
สวิตไทยสวิตใช่ไหมโอเค อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบหก
<laughs> ทุกคนดูเด็กอายุสิบหก เด็กลูกครึ่งอายุสิบหกแม่งตัวโคตรสูงอะสูงกว่าผมอีกอะ
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบประมาณ
โอ้ร้อยแปดสิบ ผมร้อยเจ็ดสิบสี่เองทุกคน นี่ นี่ไฮไลท์ของคันนี้แล้ว shifter เพิ่งไปติดมาใช่ไหม
ใช่เพิ่งไปติดมา
โอ้โห เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มมากเลย
รู้สึกไง
ก็เหมือนฟอร์ดเลยอ่ะฟอร์ดเลย
ศูนย์ถึงสิบให้เท่าไหร่
แปด
ศูนย์ถึงสิบได้ไปแปดเลย อีกสองคะแนนไปไหนอะ
ตอนเตะบางครั้งมันเกี่ยวว่าวก็
อ๋อ ก็หักไปสองคะแนนอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่แต่อันนี้ก็เป็นกล่อง
อ๋อ อันนี้เป็นกล่องของพี่เขาเอ้ย ลืมบอกไปคันนี้แฟลชจูนเต็มระบบด้วยนี่
ใช่แฟลชจูนเปลี่ยนหัวเทียนเป็นเอ่อ
อืม
Gixxer แอล แปด
เปลี่ยนหัวเทียนของ แอล แปด
ใช่แล้วก็กรองอากาศ
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องดีนะครับว่ารถคันนี้ใช้งานหลักๆเป็นไงมั่ง ใช้ใน traffic หนาๆในเมืองสุขุมวิทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใช้ได้อยู่เพราะว่าใช่
ใช้งานคล่องตัวปะ
หึ
คล่องตัวใช่ไหม
อืม
เราหนักเท่าไหร่
หนัก เอ่อประมาณเจ็ดสิบห้าโล
หนักเจ็ดสิบห้าสูงร้อยแปดสิบ
อืม
โอ้โห ขับหกห้าศูนย์ในเมืองก็ยังคล่องตัวนะ
อืม
ไม่รู้สึกอึดอัดใช่ไหม
ไม่เพราะแฮนด์เขาเปลี่ยนแฮนด์มาใช่
อ๋อ ไหนลองคล่อมดูหน่อยจะดูเอ่อจะดู position ของคนที่สูงร้อยแปดสิบเนี่ยว่ามันเหมาะไหมกับหกห้าศูนย์ก็ยังดูเท่นะ ส่วนตัวผมมองดูดิ ขาเต็มพื้นเลยเนาะ
ใช่เต็มพื้นเลย
ร้อยแปดสิบหนักเจ็ดสิบห้านะกับหกห้าศูนย์ dimension ก็จะประมาณนี้นะฮะ อืม เท่เท่ระเบิดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าเนาะ
ครับ
คอท่อนี่น่าจะแบบ full วะ full เลยนี่หว่า
ใช่
เปลี่ยนทั้งเส้นเลย อ่ะเดี๋ยวนี่เป็นคนเบิ้ลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเบาก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียงเดินเบารอบคันก่อนนะทุกคน ตาม step ฟังเสียงแบบสามร้อยหกสิบองศา เอาล่ะเบิ้ลเลย ตัดเลยสักรอบนึง โอ้โห เป็นลูกเลยทุกคน ตดออกมาเป็นลูกเลย ปุดปุดเลยสองลูกเมื่อกี้สุดยอด บึ้มบึ้มเลยนะ คือลือมาก อือหือเอ้ามีติดฐาน GoPro ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> เขาแถมมา
ไม่ไม่ดินติดถังมา
อ๋อดินติดดูอะไรอ่ะ จะดูอะไร จะดู flyback เหรอ
ใช่แต่อันนี้มันมันไม่ค่อยดีมันมันจะหลุดแล้ว
อ๋อ อันตรายว่ะแม่ง ไม่ไม่ชัวร์เลยว่ะ กูไม่กล้าเสี่ยงว่ะดีน โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมีคลิปการทดลองการขับขี่เจ้าคันนี้ด้วยนะว่า เคสเจ้า shifter ของ อาร์ เค เอช เนี่ยมันเจ๋งจ๋าแค่ไหนสำหรับคลิปนี้ผมมาแบบสั้นๆให้ทุกคนหายคิดถึงนะฮะ แล้วเจอกันอีกไป เอาล่ะดีมีอะไรอยากจะฝากไหม
เอ่อ YouTube เอ่อเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ใช่
เป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเนาะ
ใช่เกี่ยวกับขับมอเตอร์ไซค์มา
อืมมีอะไรอยากเสริมนิดนึงไหม
ใช่
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ ไม่
ให้อยากจะฝากน้องใหม่ที่อยากจะมาเข้าวงการมอเตอร์ไซค์สองล้อไหมว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงมีไหม เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะเข้ามาเข้ามาในสังคมแบบนี้
อืม
เป็นไงประทับใจไหม
ก็สนุกอยู่ขับกับพี่ๆก็สนุก
สนุกอยู่ใช่ไหม อืมมีมีกรุ๊ปมีกรุ๊ปกี่กรุ๊ปเนี่ย
ใช่
มีกี่แก๊ง
ก็มีกลุ่มเอ่อคนฝรั่งแล้วก็กลุ่มพี่วี
อ๋อหลักๆก็สองกรุ๊ปนี่เนาะที่ออกไปซิ่งกันบ่อยๆน้องก็ไปกับผมบ่อยนะตั้งแต่น้องขับหนึ่งห้าแล้วเนาะตอนนั้นไปด้วยกันบ่อยมาก
ใช่แค่นั้น ใช่
เอ้ย ลืมดูตรงนี้โอ้โห การเบรกของปิรันย่านะโฆษณาให้เขาหน่อยสปอนเซอร์ของเองนะปิรันย่าปิรันย่าไปอุดหนุนกันนะโอ้โหสวยว่ะสวยว่ะ เฮ้ยโคตรจ้าเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย